เรื่องสี่เห็นดีน้ำอยู่
ว่ายในวัดนะว่าเด้อ
พันเบาเรื่องเราเศร้าโลดอาจารย์
อาจารย์นั่งดูอยู่ฮะ
อาจารย์น้องปวดแอว ป้าน้องบอกปวดแอว
ว่ายอ้าวเพลงอะไรครับบอกมาเลยครับผมนะ เสร็จจากสาวสิรินันท์นะครับเป็นนกอ้นนะครับเตรียมตัวไว้เลย
ไปถ่ายที่บ้านแล้วพ่อเด้อ อาจารย์เจ้าว่ามันจังหวะนี้ว่ามัน เอาเวอร์ชันจังหวะเก่าเวอร์ชันเก่า ก็สิลงถอดเกิบ
น้ำตาหล่น นะน้ำตาหล่นบนเขื่อนลำปาวหรือเปล่านะครับของจินตนา
จินตนาอาจารย์ ก็ลองน้ำอาจารย์โจอยู่ทุกปีเนาะเราปีละเทือแล้วก็ลืมพอจะลืมทุกกันปีละเทือปีละเทือมีงานหนึ่งครั้งนะคะดีใจจัง เอาเวอร์ชันเก่าอาจารย์นี้เวอร์ชันใหม่ค่ะ จินตนาเวอร์ชันเก่าอันนี้เวอร์ชันใหม่ขอเจ็ดก็เป็นอาจารย์ เอาเวอร์ชันเก่า จินตนามันก็มาเห็นเวอร์ชันใหม่ก็มีอยู่ เนี่ยเวอร์ชันเก่า เอาเวอร์ชันผู้เฒ่าอาจารย์เวอร์ชันผู้เฒ่า
น้ำตาหล่นบนเขื่อนลำปาวต่อเพลงนี้เลยต่อ
มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
จบจากสาวสิรินันท์สองเพลงแล้วก็น้องอ้นนะต่อเพลงกับคุณโจ้ได้เลยครับ
มาเด้อขวัญเอ้ ย ปีหนึ่งข่อยมีงานเทื่อหนึ่งเด้อจ้า แต่มีโควิดมีงานกับเขาดุงเถื่อ เอวย้ายมาอยู่ที่คอเรียบร้อยแล้ว และสายลมบอย ยืนคอยอาย ตั้งแต่เราจนสาย จนรายอยู่ริมมือ และสายน้ำสั่นสะเทือนเหมือนน้ำตาอีน้องมาเลยล้น ไอ้บ่ มา จนน้ำตาน้องแก้มน้ำดูดทางไม่ง่าย เปิดอะไรใจทอทอย่อมือ ขึ้น เช็ดน้ำตา หน้า แฟนแฟนเอ้ย คนงาม เอ้ย มาพอหมอลำผู้เฒ่าๆซ้ำพ่อผู้คนดีแล้วพี่น้องเด้อ ปีนี้ก็เฒ่าหลายเติมไปละ เขื่อนลำเปล่าผู้บ่าวนัดให้มาเจอ น้องเลี้ยงละเมอ ไม่มีเงาอายให้เห็น ล่องลอยแล้วว่าใจน้องขาดกระเด็น แต่งามสากแสงตะเวนสวยอำเด่นแต่ใจน้องรักสวง หนุ่มเมืองดำดำไอทำให้ช้ำร้องแดง ไอ้นั้นไปแค่สาวใหม่มาเดินควงอกหักแล้วว่าใจน้องขาดดังดวงน้ำตาสาวหมอรำรินลวงไอ้ไม่ห่วงสาวเขื่อนลำเปล่าไอ้ไม่ห่วงสาวเขื่อนลำ เปล่า ไม่ยังผัวคือบอกของมาไล่ให้เมีย ขอบคุณสำหรับอะไรน้ำใจนะคะเราขาวบ่เอาจ้า แม่พี่จ๋าสาวลำบาวพี่ฟังเรือให้นาทีเคยมาสงการบังห่วงฟังขั้วใบเบาเลยสาวบัวเจอเบิดเธออยู่เขื่อนคนเดียวตายแต่เดียวหาชายบัวมาหาน้อง ขัดทองแล้วขัดทองแนวใด ขัดทองแล้วขัดทองแนวใดหรือ ใจไอ้บัวเฉลย เนื้อหรือบ้าของเลยมันก็ไม่เคยสายตาแสดง หักเดียวนะก็คือไอ้นะเดินสายเพื่อรอคอยคุณ แต่เช้ายันบ่ายเสียศูนย์หรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มี แน่พี่ตาเหลือให้ที่ฟังดิฟังห่วงฟังความไปเบาเลยสาวเจอ เริ่มต้นความเก่าความหลังไอ้ก็ยังโทรหาบ่มีฟังเดินทั้งเสียเส้นบ้านใดจนเก่า อาสาวเอ้ยโทรเขานายใจมันมา ใจมันมาพื้นที่ไปใส่น้ำตะลังในดินอยู่ลำเปล่า อยู่ลำเปล่า โอ้ยหายใจบ่ทัน ขัดทองละขัดทองอยู่ใส ขัดทองละขัดทองไปใสหรือ ใจไอ้บัวเฉลยหนุ่มเนื้อหรือบ้าของเลยมันก็ไม่เคยสายตาแสดง หักเดียวนะก็คือไอ้นะเดินสายเพื่อรอคอยคุณ แต่เช้ายันบ่ายเสียศูนย์หรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มีเหลือให้ที่ฟังดิฟังหัวเหลือให้ที่ฟังดิ ทั้งเสียเสร็จกับบันไดกันเก่าทุกคำแรงหอดเสาไอ้โทเขาอ่อนมาใจอลาคุณพี่ไปใส่ใจอลาผัวคอยไปใส่น้ำตะนักอย่าดินอยู่ลำเปล่าไอ้ อยู่ลำเปล่าไอ้ จบแบงค์พันออกมาเช็ดหน้าก่อน โอ้ยโดนลองเพลงเท่านึงเนาะ อยู่บ้านแต่ตอนนั้นเปิดตู้เย็นเปิดตู้เย็นพังไปสามเครื่องแล้ว เปิดตู้เย็นพังไปสามเครื่องแล้วจ้าแต่ต้องโควิดมาเนี่ย เอาก่อนแล้วคือว่ามาแต่งมา
อ้าว
ผู้ใดเราคือขาวจนพูดนี่ทั้งพูดมันก็ขาวแท้
จบจากสาวสิรินันท์แล้วก็ น้องอ้นนะครับเตรียมตัวไว้เลยนะครับ
ไอ้สำเนียงมาซื้อว่าสำเนียงมาคือขาวแท้ ผู้บ้านไหนหาไม่ต้องพูดขาวนะ น้องโดนพี่กอดโดนพี่กอดกันคืนฟังลำเดือนคล้อยต่ำกับจากพังลำมาสีกันสองเถื่อ ไอ้เกือมือน้องมา ที่ศาลา ข้างทางรถยนต์ นั่งคุยกันอยู่สองคน น้องก็โดนพี่กอดฟรีฟรี แก้ตัวด้วยคำซึ้งใจ พร้อมกับให้ถ้อยคำสัญญา รำพันต่างๆนานา ว่าพร้อมจะมาขอแต่งทันที ขอเพียงได้กอดเพียงได้กอดจักหน่อยคืนนี้ ลงไว้วางใจพี่ เลยเสียปีโดนพี่กอดเต็มเต็มเต็มใจให้แค่พี่สายสอนใจย้อนความหลงเสียอาย เสียอาย พอแต่พอแต่งงานกอดมือนั้นจังมันเพิ่นทำเฉยทำทรงเป็นเฉยเลยมันบอกป้าเขามาไกล โอ้ หัวใจพี่เอ๋ยหัวใจ ลืมง่ายจริงหนอ หลอกแล้วให้รอ ให้รอไม่มาขอแต่ง อันเนื้อเนื้อน้องนาง ทุกอย่างที่แพงแพงแพง ได้กอดฟรีแล้วลืมคำว่าแต่ง นี้แสดงหรือว่าแกล้งทำร้ายเสียที่ใด งมง่ายกับพี่เสียอีหลีจังใด จังใดโอ้ยยอมอายกูแน่ กอดน้องแล้วจังมันเพิ่นทำเฉยทำสมเป็นเฉยเลยจังบ่เคยก็น้องอาย ไหล ก็ได้ชม เรื่องผมพี่ก็ได้อายไหลพี่ก็ได้ชม เลือดผมพี่ก็ได้อาย แก้มเนียนพี่ก็ได้จับ เอวกระชับ ขยับที่กาย ไม่รักหรือจะมาง่ายง่าย ไม่รักหรือจะมาง่ายง่าย อยู่หรือใจอายบ่มาใหญ่ดีเสียพี่จอยของแพงลำพาขึ้นเลยดาวแจ่มฟ้า แจ่มฟ้าจังไหนหน่อยก็ส่งมา ขึ้นหอดเจ้าผู้ สบายก่อนจะลืมจะนอชาย จังเฮ็ดเป็น แต่หนูอาย ตอนนี้ก็ประมาณ 5:50 นะคะตอนนี้ 5:50 แล้วนะคะ จะตี 1แล้วนะคะพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ซอยซอยพี่น้องฟังซอย เดินมาแล้วยืนครับเดี๋ยวปานเรียกสี เดี๋ยวงวกพุ่นงวกพี่หานี่ใส่หัว
ไหล
ก็ได้ชม เรื่องผมพี่ก็ได้บาย แก้มเนียนพี่ก็ได้จับ เอวกระชับ ไปจับพี่ชาย ไม่รักหรือจะยอมง่ายง่าย ไม่รักหรือจะยอมง่ายง่ายดูหรือใจอายบ่มาใหญ่ดี เสียพี่จอยของแพงลำคาขึ้นเลยดาวแจ่มฟ้า แจ่มฟ้าน้ำตาหน่อยอยู่ว่าเจ้า คิดฮอดเจ้าผู้เคยป้อนมือบายกอดและลืมถนอชาย สร้างเหตุเป็น แพ้โลกตาย
โต๊ะนี่ไงเขาเก็บ
เอาพี่น้อง ได้เวลาช่วงสุดท้ายแล้วถึงเวลาที่ท่านกำลังจะได้พักกบพักกบ สวัสดีค่ะจากหมอลำสาวสีนันไม่ทองคำสามวัย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่ชาติลี
ใหม่พัชรีซะแล้วอ่ะ
เฮ้ยผู้บ่าวไม่จะภูเขาจนทุน
อ้าวมาเลยครับน้องอ้นนะครับเรียนเชิญครับ